ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลยกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่สองธันวาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นร้านค้าพเนจรนั่นเอง การันตีหนึ่งสกินแน่นอนใน สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ ในกระดานนะครับจะแบ่งเป็นสกินด้านซ้ายมือเป็นตาเชิญสกิน Glass World นะครับผม ขวามือเป็นตาเชิญสกินสุดโหดนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นตาเชิญสกิน Legend นั่นเองก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มให้ได้หนึ่งสกินไปเลยนะครับในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองมาลุ้นกันว่าเราจะได้สกินฝั่งไหนเนาะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับพาไปดูสกินทางด้านซ้ายมือก่อนเลยแล้วกันเป็นการเชิญสกิน Glass World นะครับผมสกินแรกเป็นสกินของ Florentino เป็นสกิน Dragon Legacy นะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลย ต่อไปอีกสกินหนึ่งเป็นสกินของลูอี้นะครับ Dragon Legacy เหมือนกัน อ่า นี่ก็จะเป็นสกินทางด้านซ้ายมือนะครับ ต่อไปเป็นสกินทางด้านขวามือเป็นตาเชิญสกินสุดโหดนะครับ สกินแรกเป็นสกินของฉีนั่นเอง สกินนี้เป็น limited สีส้มนะครับ ส่วนอีกสกินนะครับเป็นสกินของทาชิ สกินนี้ limited สีส้มเหมือนกัน อ่า นี่ก็จะเป็นสกินทางด้านขวามือนะครับต่อไปพาไปดูสกินข้างล่างเป็นตาเชิญสกิน Legend สกินแรกเป็นสกิน Legend ของ เวเลสนั่นเองสกินนี้ ส่วนอีกสกินนะครับเป็นสกิน Legend ของฮายาเตะนะครับสกินนี้ อ่านี่ก็จะเป็นสกินด้านล่างนั่นเองตาเชิญสกิน Legend นะครับก่อนที่จะเล่นกันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับร้านค้าพเนจรตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่เก้าธันวาคมนะครับในการเล่นเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งคูปองครั้งที่สอง หกคูปองครั้งที่สาม เก้าคูปองครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งละสิบเก้าคูปองครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดครั้งละยี่สิบเก้าคูปองครั้งที่แปดอยู่ที่สามสิบเก้าคูปองครั้งที่เก้า สี่สิบเก้าคูปองครั้งที่สิบ อ่า เก้าสิบเก้าคูปองครั้งที่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบเก้าคูปองและครั้งสุดท้ายนะครับอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนั่นเองโอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับคัมภีร์พิเศษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีโมจิ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บัตรเป็นชื่อหรือว่าลูกแก้วอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็ในคลิปนี้ผมจะมาทำการสุ่มจนได้หนึ่งสกินไปเลยในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง มาลุ้นกันว่าเราจะได้สกินซ้ายมือขวามือหรือว่าข้างล่างนะครับใจจริงอยากได้ซ้ายมือนะครับผมเพราะว่าเป็นสกินที่ค่อนข้างหายากเนาะแต่ไม่ว่าจะได้ซ้ายมือขวามือหรือข้างล่างก็ถือว่าคุ้มหมดเลยเนาะเพราะว่าขั้นต่ำก็สกิน Legend สกินพวกนี้ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยสิบคูปองแล้วเนาะแต่อันนี้หนึ่งสกินการันตีในสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยมาไม่รอช้าทำการสุ่มเลยครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งคูปอง ครั้งที่หนึ่งได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะครับ ครั้งที่สอง หกคูปอง ได้เป็นคัมภีร์พิเศษ ครั้งที่สาม เก้าคูปอง ได้เป็นลูกแก้วนะครับ ครั้งที่สี่ สิบเก้าคูปอง ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหาร ครั้งที่ห้า สิบเก้าคูปองเหมือนกัน ได้เป็นอีโมจิสามวันนะครับ ครั้งที่หก ยี่สิบเก้าคูปอง ครั้งที่หกได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ ครั้งที่เจ็ดก็ ยี่สิบเก้าคูปอง ครั้งที่เจ็ดได้เป็นอีโมจิเนาะ ครั้งที่แปด สามสิบเก้าคูปองแล้ว ได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปเนาะ ต่อไปครั้งที่เก้า สี่สิบเก้าคูปอง ฮึบ โห ไม่ได้ skin นะครับ ได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ และครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบนะครับ เก้าสิบเก้าคูปอง มาลุ้นกันว่าเราจะได้ซ้ายมือขวามือหรือข้างล่างนะครับ มาเลย ซ้าย ซ้าย ได้เป็นข้างล่างแทนนะครับ เป็นตาเชิญ skin legend นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับผม ผมก็จะทำการเลือกเลย ผมเลือกเป็น skin ของเวเลสนะครับ skin นี้
Failure doesn't scare me.
ก็ได้มาแล้วนะครับ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า
Incompetence does.
คูปองเท่านั้น ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับ อ่า ประมาณนี้ละกัน ผมก็มารีวิวคร่าวๆละกันสำหรับกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกัน ผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์ด้วย บริการเติมเกมราคาคุ้มค่า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน รับประกันเลยนะครับเพื่อนๆ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับวิวผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ